มันไม่เล่นมันเล่นอันนั้น
พี่เฟียสพี่เฟียสรถไฟกำลังจะออกแล้วครับ ไปเลยไปเลย โอ้โห โอ้ยโดนเบียดแล้วเฟียสอะ พี่พรครับพี่โฟเขาไม่อยู่เขาน่าจะอยู่ในนี่แน่ๆเลยนะครับนี่คืออาณาจักรบ้านลมมิเนียนแล้วก็กาฟิวนะครับไปพี่พอเข้าไปข้างในเลยนะ ว้ายข้างในมันเป็นอย่างนี้มียีราฟด้วย ว้าว
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
โอ้โหพี่เฟียสนี่คือป้ายอะไรครับ
ไดโนเสาร์ครับ
ไหนไดโนเสาร์ไม่เห็นมีเลยอะนี่คือป้ายสวนสัตว์โคราชครับพี่เฟียส
สวนสัตว์โคราชครับ
ใช่แล้วตอนนี้พวกเราอยู่สวนสัตว์โคราชกันพวกเรากำลังจะไปเล่นสวนสนุก พี่พอสพี่โฟพี่เฟียสพร้อมไปยังนี่ไงครับเราเจอรถฟอร์มูล่าจิ๋วแล้วครับเพื่อนๆนี่
มันคือรถซิ่ง
เหมือนรถโกคาร์ทไหมรถซิ่งโกคาร์ทใช่เปล่า
ใช่รถซิ่ง
พอสเฟียสโฟใครจะเล่นบ้างครับคันนี้
มันไม่เล่นมันเล่นอันนั้น
มาพี่เฟียสเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ มาเด็กๆพร้อมตะลุยกันแล้วนะครับ นี่ดูของเฟียสนี่สีน้ำเงิน red blue นะคะพี่โฟกเป็นอะไรอะเฟอร์รารี่นะเนี่ยว้าวเท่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 รอบละ20 บาทคนละ20คุ้มมากๆนะ นี่เฟียสออกไปแล้วนะคะเพื่อนๆโว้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  ชนแล้วไปเลยไปเลย โอ้โห นี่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  นี่โอ้โห ไปแล้ว เอาพี่โฟกตามเฟียสไปติดเลย นี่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 มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้ย เฮ้เฟียสตามมาแล้วว้าว เอาตอนนี้เฟียสจะแซงพี่โฟนะครับเอาเฟียสโดนพี่เขาแซงไปแล้วนะ เร็วเฟียสสู้ๆ โอ้โห โอ้ยโดนเบียดแล้วเฟียสอะ ไปแล้ว
The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town.
เอาแล้วครับหมดรอบแล้วพี่เฟียสเป็นไงสนุกเปล่านี่ซิ่งเลยนะเรามาเล่นรถบัมกันต่อเพื่อนๆนี่ของเฟียสเป็นลายสไปเดอร์แมนด้วยนะเพื่อนๆแล้วพี่โฟเป็นลายเสือ หมุนไปเลยหมุนไปเลย โอ้ โห
The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah!
พี่เฟียสพี่เฟียสรถไฟกำลังจะออกแล้วครับพี่พอสนั่งรถไฟเป็นรถมิกกี้เมาส์นะเพื่อนๆส่วนโฟกเป็นกาฟิล โอ้โหโอ้โหส่วนเฟียสเป็นรถถังเพื่อนๆอ้าวรถไฟเตรียมจะออกเดินทางแล้วนะ ไปออกเดินทางกันได้เลยนะครับ ว้าว
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip To my Lou, skip to my Lou, my darling.
Off to Texas 2 by 2, off to Texas.
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่บ้านบอลแล้วนะครับอยู่ในโซนแทมโพลีนยักษ์เพื่อนๆดูกระโดดดึงดังใหญ่เลยโอ้โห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  นี่นี่ <laughs> ว้าว นี่เราเข้ามาข้างในบ้านบอลนะคะเพื่อนๆดูมีลูกบอลเต็มเลย แล้วน้องๆเขาไปในไหนกันเนี่ยอุ้ยเด็กๆข้างในมันคือบ้านใครอ่ะ โว้ยโว้ยอะไรนวมอะไรเต็มเลยอ่ะโอ้โหเจอลีโลสตรีทด้วยพี่พร เร็วเร็วเร็วไหวไหมเนี่ยไหวไหม เร็ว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  โอ้ยเราออกมาทางเดิมกันแล้วนะครับ นี่เด็กๆเราต้องขึ้นบันไดฝั่งนี้เพื่อเราจะไปเล่นสไลเดอร์กันนะครับพี่โฟกไปกับน้องเฟียสเลยครับ ไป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  นั่นไงเฟียสกับโฟกลงมาแล้ว มาเลยว้าว ว้าว มาแล้วพี่บอสเว้ย พี่บอสครับพี่โฟเขาไม่อยู่เขาน่าจะอยู่ในนี่แน่ๆเลยนะครับนี่คืออาณาจักรบ้านลมมินเนี่ยนแล้วก็กาฟิวนะครับไปพี่พอเข้าไปข้างในเลยนะ ว้ายข้างในมันเป็นอย่างนี้มียีราฟด้วย โอ้ยอันนี้ไงเฮียโฟอยู่นั่นไงเฟียสล่ะเฮ้ยเฟียสลงมาแล้วเหรอ ว้าว เอาว้าว ว้าว มาแล้ว